พี่บิตตี้มาร้านโกกาป้าสิ
เฮ้ย โกกัปป้าสุดยอดไปเลยอ่ะของโปรดของเราเลยนะ แค่คิดถึงมันผมก็น้ำลายสอแล้วอ่ะไหนว่าไง เอส เอ็ม เอส
อ่ะ
มาเถอะเราจะตามหลังคุณไปเราจะไปชิมโกกัปป้ากัน
คุณอยากทานโกกัปป้าเหรอ
ใช่ทำไมผมทานไม่ได้เหรอ
ไม่ฉันหมายถึงคุณคงเคยทานแต่ร้านอาหารหรูๆแต่ว่านี่เป็นแค่ร้านข้างทางเท่านั้นนะ
เอ้ยพูดอะไรของคุณเนี่ย ร้านข้างทางมีโกกาป้าที่อร่อยที่สุดเลยนะ รสหวานเผ็ดและเปรี้ยวผสมกันอย่างลงตัว แล้วถ้าคุณทานได้เนี่ยทำไมผมจะทานไม่ได้ ไปสิเชิญเชิญเลย <laughs> ไป <laughs> แล้วเข้า สวัสดี ผมได้ยินชื่อเสียงคุณมาเยอะทำโกกาป้าอร่อยๆให้หน่อยสิ
พี่บิตตี้พี่พาเขามาด้วยทำไมอ่ะ
ก็เขายืนยันว่าเขาอยากทานที่นี่นี่นะ
แต่คนเกาะแกะ คอยดูนะฉันจะสั่งสอนเขาหน่อยเขาไม่เลิกตามเราสักที นี่พ่อค้าทำอะไรของคุณน่ะขอเผ็ดๆกว่านี้หน่อยสิ
เธอพูดถูกแล้วฟังเธอสิ
นี่พ่อค้า
เอามาให้เราเร็วเข้า น้ำลายไหลแล้วอ่ะ
เอาให้เขาเร็วสิเร็วสิ เป็นยังไง
ต้องบอกว่าสุดๆไปเลย
โกกาป้าของลันลูมีชื่อเสียงในย่านกัลยาณีเทวีเลยนะ
อ่ะ
คุณลันลูทำให้พวกเขาอีกสิ
เออพอแล้วหัวหัวจะระเบิดแล้วไม่ไม่ไม่
แต่คุณเพิ่งจะกินไปชิ้นเดียวเอง
เออเออ
แค่นี้ก็พอแล้ว
นี่ พอได้แล้วนะอย่าบังคับพวกเขาสิ
งั้นก็ไปกันเถอะเราจ่ายเงินเขาแล้ว
มาฮิ ฉันน่ะปล่อยลมจากล้อรถแล้วก็กินของเผ็ดด้วยแต่เพื่ออะไรอะฮะ
เพื่อสัปปนา
ถ้าผู้หญิงได้เงินเพื่อใช้จ่ายตามความจำเป็นแล้ว มันจะผิดตรงไหนล่ะ
ปวิตรา นี่ก็หลายวันแล้วนะ เรามาเต้นรำกันหน่อยไหม
ไม่ฉันไม่มีอารมณ์
เป็นอะไรไป ช่วงนี้คุณดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเลย
บอกฉันหน่อยสิ บิตตี้พูดอะไรผิดงั้นเหรอ ทำไมคุณถึงยกมือจะตีเธอ บิตตี้ไม่ได้พูดอะไรเลยนะชรยาต่างหากแหละที่พูด
ถูกต้อง นั่นแหละที่ผมบอก ความคิดของบิตตี้ส่งผลไม่ดีต่อทุกคนน่ะชรยาทำแล้วไม่ช้าสุมาก็จะทำตามด้วย แล้วมันสำคัญตรงไหนกันล่ะจริงไหมมาตรฐานทางสังคมไม่เปลี่ยนไปเพื่อใครหรอกเนอะแต่มันจะทำลายบ้านหลังนี้แน่เราเห็นมาแล้วนี่
มันจะทำลายบ้านหลังนี้ยังไงกันนะฮะ คุณไม่คิดว่าสิ่งที่บิตตี้คิดถูกต้องอย่างนั้นเหรอ
ปวิตราคุณพูดอะไรเนี่ยฮะมันเป็นมาตรฐานต้องเคารพคุณแม่ภรรยาคือครึ่งหนึ่งของคุณพวกเธอคือเจ้าของบ้านแต่ไม่ได้แปลว่าพวกเธอต้องได้เงินเดือนนี่นาจริงหรือเปล่าปวิตรา
อย่ายึดติดกับคำว่าเงินเดือนได้ไหม พยายามเข้าใจปัญหาที่แท้จริงหน่อย มันมีความจริงในสิ่งที่บิตตี้พูดนะ
ยังมีความจริงอีกอย่างหนึ่งนะสามีคุณคือแฟนตัวยงของคุณ คุณคือราชินีของหัวใจผมทุกอย่างของผมเป็นของคุณเงินเดือนทุนสำรองกองทุนรวมบำนาญที่ผมจะได้ผมพร้อมจะยกให้คุณทุกอย่างเลยละผมไม่แบ่งแยกคุณกับผมออกจากกันหรอกของของผมคือของของคุณผมหาเงินพวกนี้ก็เพื่อคุณนั่นแหละบอกสิว่า คุณต้องการอะไรอ่ะ คุณต้องการเงินเดือน ไม่ใช่แค่เงินเดือนเท่านั้นนะผมมอบชีวิตของผมให้คุณไปแล้วล่ะ
เราทั้งสองคนผูกพันกันแน่นแฟ้น แต่ตอนนี้ ฉันขอแค่อย่างเดียว
อะไรล่ะ ชรยา ชรยา
ครับพี่ผมมาแล้ว มีอะไรครับพี่วิเรน
เอาเงินนี่ไปไปซื้อกูฟี่มาจานหนึ่งนะรู้ไหม
ของพี่ปวิตราเหรอ
แน่นอนว่าของปาวิตราเนี่ย เอาไปอีก ไปซื้อมาสองจานเอาจานหนึ่งให้ปาวิตราอีกจานนายไปแบ่งกันทานซะ คุณย่า ความกลัวของเราเป็นจริงแล้วนะครับ บิตตี้ทำลายบ้านของเราเน่ะฮะ ความคิดของเธอทำให้ปาวิตราเกเร ผมไม่อยากเล่าเลยว่าผมต้องทำอะไรเพื่อง้อปาวิตราบ้างเนี่ยผมรู้ว่ามันจะต้องส่งผลต่อพวกผู้หญิงนะครับ ผมไม่ให้โอกาสจันทนาพูดเรื่องนี้ทันทีที่เธอเข้ามาในห้องผมก็เริ่มเต้นรำให้เธอดูเน่ะเธอลืมทุกอย่างเมื่อเห็นผมเต้นนะครับ <laughs>
แกเต้นให้จันทนาดูเหรอ
เออเออเออ เออเออ เออเปล่าผมพิงกี้กับผมเรากำลังเล่นกันอยู่เราเต้นด้วยกันผมไม่ได้เต้นให้จันทนาดูนะครับเชื่อผมสิครับไม่จริงเลยทำไมเราต้องมาคุยเรื่องเต้นกันด้วยล่ะครับ คุณย่าคุณย่าเข้าใจความจริงใจของเรื่องนี้หรือเปล่าล่ะครับ ผมกำลังกังวลแต่คุณย่าพูดเรื่องเต้นนะฮะ
มันไม่ใช่แบบนั้นวิเรน ใบไม้เน่าแค่สองสามใบมันไม่ทำให้ต้นไม้ทั้งต้นล้มไปได้หรอกนะ ฉันรู้ ว่าเรื่องนี้จริงจังแค่ไหน ทั้งครอบครัวเราได้รับผลกระทบจากความคิดของบิตตี้ แต่เราจับเธอกดลงแม่น้ำคงคาไม่ได้นี่ เราไล่เธอออกจากบ้านก็ไม่ได้อีกเราพยายามหาคู่ดูตัวมาแต่งกับเธอ แต่โชคร้าย เราก็ยังตกลงงานแต่งไม่ได้แม้แต่พวกแกก็พยายามหาคู่ที่เหมาะให้กับเธอ
แต่เธอทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอเธอแค่บอกว่าภรรยาคุณได้รับเงินเดือนทุกเดือนเพื่อเอาไปใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับคุณย่า เธอไม่ได้วุ่นวายกับเราเรื่องอื่นเลยนะเธอทำสวนเพื่อหาเงินใช้เองร่วมกับชรยากับสุมานและเธอยัง กำลังเรียนอยู่ด้วย เธออยากจบครุศาสตร์บัณฑิตและเป็นอาจารย์นะครับเธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเป็นหมอหรือว่าวิศวะที่ต้องใช้เงินเป็นล้านล้านรูปีเนี่ย ครุศาสตร์บัณฑิตไม่ได้แพงและถ้าเธอเป็นอาจารย์เนี่ย เราก็จะยิ่งหาคู่ให้เธอได้ง่ายขึ้นนะครับ และคุณย่าก็จะรู้ว่าพอเธอเป็นอาจารย์เนี่ยผู้ชายมากมายก็จะเข้าคิวกันมาขอบิตตี้แต่งงานให้พรึบเลยแต่เธอจะเป็นอาจารย์เมื่อไหร่และจะแต่งงานเมื่อไหร่ล่ะถ้าเธอไม่ได้เป็นอาจารย์ล่ะครับ พูดอะมันง่ายนะ มีคู่แข่งตั้งมากมายในยุคนี้ วิเรนดา นายก็ทำเกินไป แค่พระบริตาพูดอะไรกับนาย นายก็พยายามทำให้เป็นเรื่องใหญ่อะฮะใช่สิ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าบิตตี้ไม่ได้เป็นอาจารย์ล่ะมันจะยากที่จะให้เธอแต่งงานและพวกเราก็จะต้องหาเงินมาจ่ายค่าสินสอดให้กับเธอด้วยนะฮะ ใครจะเป็นคนจ่าย พี่เหรอ พี่หาเงินมาจุนเจือครอบครัวยังไม่ได้เลยเนะ พี่จะหาเงินมาจ่ายค่าสินสอดได้ยังไง ผมรู้ว่าถ้าถึงเวลานั้นทุกคนก็จะหันมาพึ่งผม ผมต้องเป็นคนจ่ายค่างานแต่งและก็สินสอดผมเลยทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นี่ยังไงเล่า อีกอย่างนะขอพูดให้ชัดๆเลยนะ ถ้ามันเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย ผมจะไม่ให้เงินใครทั้งนั้นเลยเนี่ย ฮัลโหล
นี่บันเทพนะครับ เราขอโทษจริงๆที่ปฏิเสธการดูตัวในวันนั้นแต่เราสนใจอีกครั้ง เราไปคุยกันที่ร้านอาหารที่เราเจอกันคราวก่อนเถอะ
เออ ตกลง ผมจะไป พี่โยคี ที่ผมพูดไปแบบนั้นเพราะว่าผมโกรธ ขอโทษทีนะ วิเรนดา ฉันรู้ว่าฉันทำเงินได้น้อยกว่านาย รู้ไหมทำไม เพราะว่าฉันไม่ได้ฉลาดเหมือนนาย แต่บอกตรงๆฉันไม่เคยเสียใจที่ทำเงินได้น้อยกว่ารู้ไหมทำไมเพราะว่าฉันมีน้องชายดีๆแบบนายยังไงล่ะ ฉันมีครอบครัวที่มีสุขและไม่ต้องการอะไรอีกต่อไปแล้ว โทษทีพี่โยคี ลืมเรื่องพวกนี้ซะ และมากับผมเถอะ ไปไหน อืมไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่งก่อนครับ
เออบันเทพคุณเรียกเรามาโดยไม่บอกล่วงหน้ามีอะไรอย่างนั้นเหรอ
รอหลานผมก่อน <laughs> โอ้นี่เขามาแล้ว เขาจะบอกคุณเองครับ
เอ้าหลานชายคุณก็มาด้วยเหรอ สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีสบายดีไหมอภิเษก
สบายดีครับ แล้วคุณนะ
เราสบายดี
ครอบครัวเป็นยังไงบ้างอะครับ
ทุกคนสบายดีนะ
<laughs>
สัตยเทพวิเรนดาบอกผมว่าคุณโทรมาบอกว่าอยากเจอเรา มีเรื่องอะไรเหรอฮะ
ผมจะบอกเอง อันนี้ฟังนะเรามาเพื่อตกลงให้บิตตี้แต่งงานกับอภิเษกแต่กลับมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วเราตัดสินใจจะไม่ตกลงแต่งงานนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นคนละเรื่องกันนี่ไม่ใช่เวลาที่จะคุยเรื่องนั้น
คุณบันเทพอย่าให้เราสงสัยเลย บอกมาเถอะว่ามีอะไรกันแน่นี่ฮะ
ประประเด็นคือตอนนี้เราพร้อมตกลงแต่งงานแล้ว
ว่ากันว่าผู้ชายยอมได้ทุกอย่างในโลกนี้แต่เขาจะไม่ปฏิเสธลูกของเขา เรื่องในตอนนี้ก็เป็นกรณีนั้นคุณวิเรนดาเราเป็นหนึ่งในลูกค้าเก่าแก่ของธนาคารคุณเรารู้จักกันและกันดีครั้งหนึ่งคุณเคยมาร่วมงานพิธีพร้อมกับครอบครัวลูกชายผมอภิเษกถึงได้เห็นน้องสาวของคุณบิตตี้และ ชอบเธอมากๆ คุณวิเรนดา ลูกชายผมชอบบิตตี้น้องสาวของคุณจริงๆและเขาอยากแต่งงานกับเธอ เราถึงได้โทรเรียกคุณมาพบนี่
แบบนี้ก็ยอดเลยไม่ไม่เลยสักนิดเดียว มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะ คุณจะพาน้องสาวผมไปทำไมอะฮะ คุณจัดการดูตัวเวลาที่คุณต้องการ และยกเลิกมันเวลาไม่พอใจ คุณปฏิเสธที่จะบอกเหตุผลกับเราอ่ะ คุณไม่มีลูกสาว คุณถึงไม่รู้ว่าผู้หญิง ต้องเจอกับอะไรบ้างเวลาที่ครอบครัวคุณดูตัวปฏิเสธเธอคุณไม่มีวันรู้หรอกนะ
ผมขอโทษจริงๆคุณพี่ ผม ขอโทษแทนครอบครัวของผมด้วยผมเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าคุณต้องการผมจะ ผมจะไปขอโทษบิตตี้ เป็นการส่วนตัวนะครับ
ไม่อภิเษกไม่เป็นอะไรหรอกนะแต่พองานแต่งงานถูกปฏิเสธไปแล้วเนี่ยนะมันไม่ง่ายที่จะกลับมาพิจารณากันใหม่เลย
ทำไมครับ บิตตี้ยังโกรธผมอยู่งั้นเหรอ
เรื่องบิตตี้เนี่ยไว้ทีหลังเถอะนะเราจะกล่อมเธอเอง แต่เรื่องสำคัญก็คือเรื่องเงิน เราให้สินสอดกับคุณไม่ได้เพราะว่าเรา
เราไม่ได้ขอสินสอดนี่คุณพูดอะไรเนี่ย อภิเษกต่อต้านสินสอดเออใช่ไหมอภิเษก
ใช่ครับคุณอา
ตกลง น่าเป็นเรื่องดี แต่ยังเออมีอีกหนึ่งปัญหานะ
มีอะไรอีกงั้นเหรอ
อืม ฟังนะอภิเษก น้องสาวผมมีการศึกษาที่ดีเธออยากเรียนต่อเพื่อไปเป็นอาจารย์เนี่ย เธอคิดเหมือนอาจารย์คนหนึ่งรู้ไหม เธออยากจะออกไปทำงานหาเลี้ยงตัวเอง ไม่งั้นก็เป็นภรรยาและก็ทำงานบ้าน แต่ถ้าเป็นกรณีนั้นสามีเธอจะต้องให้เงินเธอทุกเดือนเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านและก็ของตัวเธอเองด้วยนะเหมือนกับเดือนประจำอะนะ
ตกลงครับ ที่จริงเนี่ย ผมชอบความคิดนี้ของบิตตี้มากนะครับ ผมประทับใจมาก ผมมั่นใจในการตัดสินใจของผม ผมอยาก แต่งงานกับบิตตี้จริงๆครับ มาฮิหลายอย่างนี่เปลี่ยนไปมากในอัลลาฮบัดนะ
เช่นอะไร
เช่นนายไงเล่านายอ่ะนายเปลี่ยนไป นายเป็นลูกชายของลัดดูซิงมาฮิซิง นายเป็นผู้รับเหมาขายทรายนายได้รับความเคารพนายแค่มองก็ทำให้วิศวกรและผู้รับเหมาที่ดีที่สุดต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปแล้วแต่ว่า ผู้หญิงคนนี้ดูถูกนายและล้อเลียนนาย และนายก็ได้แต่ยืนนิ่งมองเธอ เหมือนตัวแข็งไปซะอย่างนั้นเลยอ่ะและยิ่งไปกว่านั้นนะ แทนที่นายจะไปนั่งดื่มเหล้าเหมือนเคยเนี่ยนายกลับนั่งจิบชาที่กัลยาณีเทวีฉันรับไม่ได้นะมาฮิเฮ้อรับไม่ได้จริงๆ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงเล่านี่เป็นชุมชนของสัปปนา มีเวทมนต์อยู่ในอากาศ สถานที่นี้ แม้แต่น้ำชานี่ ทุกอย่างงดงาม วันนี้สนุกมากเลย ฉันได้เจอสัปปนาแล้วก็ยัง ได้กินโกกัปป้าอีกด้วย สัปปนาจ๋า
เราไม่ได้ไปคุยกับครอบครัวฝ่ายชาย พวกเขามาหาเราเองพร้อมคำขอแต่งงานถามคุณย่าก็ได้ถ้าไม่เชื่อฉันน่ะ ฉันรับโทรศัพท์ต่อหน้าคุณย่าเลย ใช่บิตตี้เวเรนดาพูดถูกแล้ว เราก็แค่ปรึกษากันเรื่องนี้นะ เราไม่ได้รับอนุญาตให้คุยเรื่องนี้เหรอ
พ่อคะชรยาชอบเต้นมากๆ เขาฝันอยากเรียนเต้นในอนาคตนะคะ สุมานก็ฝันอยากจะเป็นวิศวกรแล้ว เราจะปรึกษากันเรื่องนี้ได้หรือเปล่าล่ะคะ หรือเราจะคุยกันแค่เรื่องงานแต่งงานของหนู ทำไมทุกคนถึงอยากเร่งให้หนูแต่งงานกันนักนะ
แม่ครับ บิตตี้พูดถูก เราควรคุยกันเรื่องความฝันและอนาคตของลูกๆของเรามากกว่านะครับ มันยังเร็วไปที่บิตตี้จะแต่งงานนะครับ พรุ่งนี้เธอจะสอบปลายภาคแล้ว และวันก่อนสอบเนี่ยเรายังจะคุยกันเรื่องแต่งงานอีกเหรอครับ แล้วเธอจะมีสมาธิได้ยังไงกันล่ะครับแม่
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่กี่วันเธอก็ทำข้อสอบเสร็จแล้ว แต่การแต่งงานเป็นเรื่องทั้งชีวิต เพราะอย่างนั้นเราก็จะคุยเรื่องการแต่งงานของเธอ หลังเธอสอบเสร็จแล้วก็ได้
ไม่ใช่แค่ไม่กี่วันหรือแค่ข้อสอบ หนูจะเรียนให้จบไปทำไมล่ะ หนูจะเรียนให้จบค่ะ เพื่อไปเรียนต่อปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต และหนูจะได้ไปเป็นอาจารย์ มันไม่ใช่แค่ไม่กี่วันหรือว่าแค่ข้อสอบ มันคือความฝันของหนู หนูขอแค่อย่างเดียวเท่านั้น ขอให้หนูได้เรียนจบปริญญา แล้วค่อยคิดเรื่องงานแต่งงานของหนูก็ได้นี่ หนูไม่ได้ปฏิเสธจะแต่งงานนะคะ แต่หนูอยากเป็นใครสักคนก่อนจะแต่งงานค่ะ
เราควรฟังสิ่งที่บิตตี้พูดนะคะ มันมีความหมายมากสำหรับผู้หญิง
แม่ครับ ถ้าต้นไม้ไม่เจอแสงแดดเลยมันก็จะเหี่ยวเฉาตายไป เพื่อให้มันได้เติบโตและออกดอกผลเนี่ย มันต้องพบแสงแดดและไม่ถูกกักไว้ที่เดียวนะครับ ในความคิดของผม เราควรให้การศึกษาลูกสาวเราเพื่อให้พวกเธอพึ่งพาตัวเองได้ เพื่อให้เวลาพวกเธอเจอเรื่องลำบากเนี่ย ก็จะรับมือกับมันได้ด้วยตัวเอง ห้ามใครพูดเรื่องการแต่งงานของบิตตี้อีก